ผสมเหยื่อตกปลาหน้าดินสูตรนี้ไม่มีแห้วแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นหมายบ่อหมายบึงหมายคลองธรรมชาติหมายแม่น้ำนะครับหรือว่าหมายเขื่อนนะครับใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับผมเราจะนำสูตรเหยื่อที่เราซื้อมามาผสมกับไฮเกรดหรือว่าหัวอาหารปลาดุกเม็ดเล็กนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องซื้อมานะครับเราก็ไปซื้อเหยื่อตามร้านตกปลาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายอะไรยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับจากแรกนะครับขนมปังเหมยเขียวนะครับขนมปังที่ผสมเหมยเขียวไผ่เขียวนี่แหละครับหนึ่งถุงนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นขนมปังที่ผสมกับมะขวิดนะครับผสมกับมะขวิดหนึ่งถุงนะครับต่อมาก็จะเป็น ยำโลนะครับยำโลหนึ่งถุงนะครับยำโลหนึ่งถุงนี้ก็ปริมาณก็จะเท่ากันนะครับแล้วก็ลำอ่อนหนึ่งถุงนะครับผมแล้วก็ไปซื้อหัวอาหารปลาดุกเม็ดเล็กมาหนึ่งกิโลนะครับกิโลละยี่สิบสองบาทหรือบางที่ก็อาจจะยี่สิบห้าบาทนะครับแล้วก็กะทิหนึ่งกล่องนะครับซื้อตามเซเว่นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผมซื้อมาได้เลย ต่อมาก็จะเป็นน้ำแดงเฮลูบอยหนึ่งขวดนะครับจริงๆก็ไม่ได้ใช้หมดนะครับทั้งน้ำแดงเฮลูบอยแล้วก็หัวอาหารปลาดุกเม็ดเล็กนี้ผมก็ใช้มาหลายงานแล้วนะครับส่วนวัตถุดิบที่เราจะใช้หมดจริงๆนะครับก็จะมีกะทินะครับแล้วก็มีเหยื่อที่ซื้อมานี่นะครับผมซื้อมา ถุงละยี่สิบห้าบาทสี่ถุงหนึ่งร้อยบาทนะครับถ้าใครมีงบหนึ่งร้อยบาทบางร้านเขาอาจจะขายแค่ถุงละยี่สิบบาทนะครับก็เพิ่มลำมาอีกถุงหนึ่งจะดีมากเลยนะครับผมไม่ต้องเลือกยี่ห้อเหยื่อนะครับเหยื่อทุกเหยื่อเขาทำมาดีอยู่แล้วนะครับขอให้มีตามนี้เลยนะครับสี่อย่างแบบนี้เลยนะครับโอเคครับผมจะพาไปดูวิธีผสมและในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับผมจะพาไปตกด้วยนะครับผมดูคลิปให้จบนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็เทเหยื่อทั้งสี่อย่างของเรานี่นะครับรวมอยู่ในกำมังเดียวกันนะครับแล้วเรานั้นก็ขยี้ขยี้ยี่ยี่ ให้เข้ากันนะครับโดยเฉพาะที่เป็นแยมโลนี้นะครับมันจะเป็นก้อนแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็ยียียีให้มันแตกเม็ดนะครับให้มัน ละเอียดดีๆนะครับเราก็คลุกเคล้า เข้าหากันเลยนะครับผม เราก็คลุกเคล้าขยี้ขยี้ให้มันแตกให้มันเข้ากันแบบนี้เลยนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็จะใช้อาหารปลาดุกเม็ดเล็กนะครับมาใส่เครื่องปั่นนะครับ ผมจะใช้อาหารปลาดุกเม็ดเล็กประมาณสองขีดนะครับแต่ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นนะครับบอกก่อนนะครับถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นนำอาหารปลาดุกเม็ดเล็กสองขีดนี้นะครับแล้วก็เทกะทินี้แช่เลยนะครับแช่แล้วก็ใช้ครกตำตำตำแล้วก็มาผสมกับเหยื่อเราได้เลยนะครับ ผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับผม แต่มันก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับนี่ผมใช้มา สามสี่ งานแล้วนะครับหัวอาหารปลาดุกเนี่ยยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับโอเคใช้ประมาณนี้เลย ครับเมื่อปั่นละเอียดดีแล้วนะครับเราก็เทหัวอาหารปลาดุกที่เราปั่นละเอียดนี้นะครับผสมกับเหยื่อของเราแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากับเหยื่อของเราได้เลยนะครับเมื่อเราคลุกเคล้าเข้ากันได้ดีแล้วนะครับเราก็นำกะทิของเรานะครับมาเทให้หมดกล่องเลยนะครับผมก็จะเทใส่ตัว กระบอกนี้เลยนะครับเพื่อจะล้างหัวอาหารปลาดุกลงไปด้วยเลยทีเดียวนะครับ ก็ เทหมดกล่องนะครับจากนั้นเราก็เทน้ำแดงเฮลูบอยให้ได้พอๆกันกับกะทิของเรานะครับปริมาณเท่ากันเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็ใช้ช้อนคนๆให้เข้ากันนะครับแล้วเราก็เอาไปทำไอติม จากนั้นนะครับเราก็คนๆให้เข้ากันนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็เทราดเลยนะครับนี่ครับสีมันก็จะเป็นเหมือนนมเย็นเลยนะครับ แล้วก็เทราดเหยื่อของเราตรงเนี้ยมันพอดีเลยนะครับผมจะเทใส่ให้หมดเลยพอดีเลยนะครับ เราก็คลุกคลุกเคล้าเคล้าให้เข้ากับเหยื่อของเราขยี้ขยี้แบบนี้นะครับให้มันเข้าทุก เม็ดทุกอนูนะครับเหยื่อของเรานั้นมันจะหอมนะครับเมื่อมันคลุกเคล้าเข้ากันดีนะครับผม เหยื่อของเรานะครับมันจะปั้นได้แน่นๆแบบนี้นะครับและก็เวลาเรานิ้วกดนะครับมันก็จะแตกง่ายๆด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือตีไปไม่แตกแต่ว่าสามารถละลายอยู่ในน้ำได้นะครับผม ให้ได้ประมาณนี้นะครับแล้วผมจะไม่ผสมน้ำเลยนะครับไม่ผสมอะไรเลยเอาไปตกแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำไปใส่ภาชนะของเรานะครับผมก็จะใส่ถุงก๊อบแก๊บแบบนี้นะครับผมจะแบ่งเป็นสองถุงนะครับผมตกปลานี้ผมใช้คันเบ็ดไม่เยอะนะครับผมใช้แค่สองคันเต็มที่ก็ไม่เกินสี่คันนะครับผมก็จะแบ่งใช้นะครับเอาไปใช้สองงานนะครับถุงหนึ่งผมจะใส่ตู้เย็นไว้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะลองพาไปตกปลาคลองนะครับผมจะใช้เบ็ดแค่สองคันนะครับนะนะหลายท่านถามว่าทำไมผมใช้เบ็ดน้อยจังนะครับจริงๆแล้วอ่ะผมไม่ค่อยใช้เบ็ดเยอะนะครับ เบ็ดเยอะส่วนใหญ่แล้วอ่ะผมเอาไปสี่คันห้าคันก็จะได้ดึงอยู่ประมาณสองคันสามคันนะครับอย่างผมไปเขื่อนกับเพื่อนอย่างเงี้ยผมก็จะใช้แค่สองคันนะครับเพราะว่ามีเพื่อนไปเยอะอยู่แล้วนะครับผมมองว่าการใช้เบ็ดหลายคันนะครับสายมันน่ะลงไปมันจะกลายเป็นเหมือนตะข่ายน่ะตะข่ายดักปลาไม่ให้ปลาเข้ามาหาเหยื่อของเรานะครับ ผมมองว่าถ้านะนะใช้เบ็ดหลายคันนะครับตีลงไปเลยแล้วก็จากนั้นนะ ถ้าเหยื่อมันเต็มพื้นที่แล้วนะครับให้ มาเปลี่ยนมาใช้ประมาณสองคันสามคันสี่คันไม่เกินนี้ผมว่าปลามันกินดีนะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ส่วนใครจะลงแบบสิบ ยี่สิบคันนั้นก็ไม่ได้ว่ากันนะครับส่วนตัวผมจะใช้แบบนี้จริงๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งมันประหยัดเหยื่อเราด้วยนะครับผมส่วนวิธีการเก็บเหยื่อตกปลาของผมนะครับผมก็จะค่อยๆรีดอากาศออกแบบนี้นะครับจากนั้นผมก็จะเอาหนังยางรัดไว้นะครับส่วนที่ยังไม่ใช้ก็จะใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้นะครับสำหรับส่วนที่จะใช้พรุ่งนี้นะครับก็จะวางไว้ข้างนอกข้างเบ็ดแบบนี้เลยนะครับกันลืมได้ด้วยนะครับ ครับสำหรับหมายที่ผมจะมาวันนี้นะครับก็เป็นคลองเดิมที่ผมเคยมาในคลิปก่อนนะครับเป็น คลอง อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่เขาเรียกว่าซอยวราลมหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับแต่ว่ามันเป็น ลาดอุทิศสิบสี่ทับหนึ่งนะครับ ครั้งก่อนนั้นผมมาแล้วนานาเขาบอกว่ามันเป็นซอยวราลมหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับใครจะมาตรงนี้นะครับผมได้หมายตรงนี้นะครับ ครั้งก่อนนั้นผมตกอยู่ตรงนู้นนะครับ ต้นกล้ามปูนู้นนะครับ วันนี้เปลี่ยนขยับหมายมาตรงนี้นะครับมันค่อนข้างร่มดีหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะวางเบ็ดตรงนี้สองคันนะครับโอเคเรามาดูกันเลยครับ ครับนี่คือเหยื่อที่เราทำเมื่อวานนี้นะครับ ตะกร้อที่จะใช้นะครับเป็นตะกร้อแค่ สี่เซนนะครับแล้วก็ ตะขอเบ็ดชินุ ศูนย์จุดแปด นะครับแล้วก็เม็ดโฟมก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับปัก แบบนี้เลย ข้อเสียตรงนี้นะครับก็คือว่าผมตั้งกล้องไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ แดดมันจะส่องมาตรงหน้ากล้องพอดีเดี๋ยวผมจะใช้ร่มนี้กันไม่รู้ว่าจะกันได้ขนาดไหนนะครับ เผื่อนาน่าจะได้ดูกันนะครับนี่ มาแล้วครับ มาแล้วครับนิน นินใช้สวยเลยครับ สวยถือว่าสวยถือว่าสวย ถือว่าสวยเลย นะครับ ใช้สวยเลย
สุดยอดนะครับ
ปลาจม ตะเพียนครับตะเพียนสวย สวยเลยตะเพียนตัวนี้ ปลาจมครับปลาจมปลาถ้าเกิดเราดึงขึ้นมาแล้วมันจมมานะครับมันจะเป็นปลาตะเพียนซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าปลานิลอ่ะพอเราสู้สักพักหนึ่งมันจะ ลอยมาเลยนะครับอันนั้นคือปลานิล อยู่แล้วครับ ปลาลอยครับ นี่ใสสวยเลย นี่ใสเดียวกันเลยกับตัวนู้นนะ โอ้ยดูคลื่นทะเลครับนะนะ เรือนะครับเรือ ปลาตะเพียนครับ ปลาจก แจ๊กแจ๊ก ปลาตะเพียนแน่จม โอ้ปลาตะเพียนใช้สวย โอ้ อันนี้ใส่จิ๋ว โอเคนะครับนะนะเดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ดูกันนะครับว่าเออ เดี๋ยวเราก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูปลานะครับว่าวันนี้เราได้ปลากี่ตัวนะครับ จริงๆมัน มุดกระชังหายไปตัวหนึ่งนะครับ พอดีกระชังผมมันเปิดก้นได้นะครับ นี่ครับ ได้ปลานิล สองตัว สามตัวนะครับปลาตะเพียน ก็นาๆลองไปทำกันดูนะครับ สวัสดีครับผม